รู้หรือไม่
มันเป็นผัวเมียกันแน่
ว่าบัดนี้พระองค์ชเวลองรู้ได้ดี
สุมาไม่อยากอยู่ที่นี่ พี่จ๋า
ว่ากุสุมากับสุมังยา
พี่กุสุมาเป็นอะไร
หมดเวลาของมึงไล่เสมิงยา
เป็นผัวเป็นเมียกัน
ขอเดชะ ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
สอนความรักน้องสาวมึง เป็นยังไงบ้างวะ เรียบร้อยดีหรือเปล่า
เรียบร้อยดีพระเจ้าค่ะ
ดูสิแม่ มันหลอกหนู เห็นเต็มสองตาขนาดนี้แล้ว มันยังปากแข็ง บอกว่าเป็นน้องสาวอยู่เลย นี่ ไอ้ผัวหลวง
โอ้โห
อิจฉาสิผัวน้อย โอ้ยคุยเป่าค่อยๆ
กุสุมา เป็นไงบ้าง ฉันหวังว่าตอนนี้เนี่ย กุสุมาคงจะได้รู้จักกับความรักแล้วสินะ ไม่ต้องร้องไห้ ไปพักผ่อน อีก7 วัน เตรียมตัวเป็นเจ้าสาว แต่งงานกับเราชเวลองได้เลยนะจ๊ะ เข้าพักเถอะจ้ะ น้องสาว น้องสาวมึงเยอะเลยวะ
ทุกคน คิดว่าชเวลองเป็นคนโง่ พระองค์ก็รู้ดีครับพี่น้อง
กูรักกูมากถอย100 เมตรเลย ฝ่าบาทตบหน้ากระหม่อมเรื่องอะไร กระหม่อมผิดอะไรพระเจ้าค่ะ
น้องสาวมึง
น้องสาว
มึงอย่าคิดว่ากูไม่รู้นะ ว่ามึง กับกุสุมาเป็นผัวเมียกัน
ฝ่าบาท
ถ้าวันนี้กู ไม่มาได้ยินกับหูได้รู้กับตาของกู เมื่อไหร่ที่มึงจะบอกความจริงกับกูว่ามึงเป็นผัวเมียกัน
กระหม่อม
นี่เหรอกษัตริย์ที่มึงบอกว่ามึงเทิดทูนไว้เหนือหัว
ไม่ได้มีเจตนาจะโกหกพระเจ้า
<laughs> แต่ดูสิที่มึงทำกับกูสิสมังยา
ฝ่าบาท
มึงไม่ต้องแก้ตัวอะไรทั้งสิ้น กูรู้แล้ว ว่ามึงไม่ได้ซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อกูเลย และมึงคงรู้ดี ว่าความผิดครั้งนี้ โทษของมึงคืออะไร แต่กูจะฆ่าโทษมึงไว้ก่อน อีก7 วันกูจะแต่งงานกับกุสุมา ความแค้นที่มันอยู่ในใจกู ถ้ากูไม่ได้ล้างแค้น กูไม่มีวันลืม ไอ้มังมหารามิน มันทำให้กูต้องทุกข์ใจมาจนถึงทุกวันนี้ วันนี้กูจะยกกองทัพ ไปตัดหัวไอ้มังมหารามิน ถ้าใคร อ้ายอีหน้าไหนตามไปช่วยกูแล้วก็ กูจะให้มันได้ตายในที่ฝัง